แหงใหญ่มาแหงอ่อนคักแหงใหญ่แหงอ่อน
มาว่ามานอนน้ำอ้ายไหมลูก ทุกวันนี้ก้านกล้วยอ้อนมากนะคะ ยิ่งโตยิ่งอ้อนก้านกล้วยจะขี้อ้อนนะคะ
มันบ่ลูก
นี่คือชบาแก้ว ก็ห้อนหลายใบตองอาปากสบอสบอรู้ตัวนี่
ที่ได้ฉีดน้ำให้อยู่แล้ว
ก้านกล้วยก็อ้อนอ่อนอ่อนพ่อ
เอา มันเป็นได้ไรขาเนี่ย มันคือกักคือกักอยู่แต่
ขาดินอย่ากอดพ่อ
กอดบ่ได้ก็สิว่ากายหอดคอกันมันก็โพดว่าโพดดอกเลย
ไงเหรอเนาะ นั่งด้วยนะชบาแก้วแม่นั่งด้วยเอ้ยยามแลงมาก็เล่นน้ำลูกจ้า ตกเย็นมาก็เล่นกับลูกๆ ความสุขของคนรักสัตว์ของคนเลี้ยงควาย เวลาสองทุ่มกว่าสามทุ่มเป็นเวลาเล่นกับลูกๆนะคะ การกล้วยเห็นปูสาดบ่ได้เด้สู้มือเลย เห็นปูสาดต่างยางมากวนมู ยางมากวนมูฝ่าวมาเฟียพอฝ่าวมาอ่อนฝ่าวมานอนหล่มลงโตลง <laughs> ขาก็ยกอย่ากอดหัวก็ต้องใกล้ตักขาก็อย่ากอดเด้
ได้หน่อยได้หน่อยก็ว่าเป็นเป็นบันนี้ลูก
ไงล่ะเด้ <laughs> ลูกซ้าย น้ำว่าน้ำว่ากับบ่มาเด้เห็นไอ้เห็นไอ้มาแสดงแล้วบอมาเลย น้ำว่า
งาน
ท่าใหญ่เลย
งานอายนี่
บ่มาเลยน้ำว่า น้ำว่ามานอนน้ำไอ้เร็ว นอนบ่ายเร็วลูกเร็ว น้ำว่า
มาไหมมาไหมลูก
โอ้เหยียบถือหางอีหลาตัวนี้ ชบาแก้วตัวนี้ อีหลาอย่าไปกวนน้องเด้อน้ำใจอ่ะ
น้ำใจอย่าไปกวนลูกกวนหลานนะ
ใจ
เป็นไงกันเลย เป็นไงลูกฮะ ขานี่ยุ่งเสื้อบ่ได้ตีขาเนี่ยฮะ
น้ำใจนี่คือเป็นหนึ่ง หลากตุนตุน
ปวด นั่นเนาะแอะ ลักษณะต้องพาไปนั่นพุ่นละ
หลากเป็นตุนตุน
เจ็บท้องปวด
หนแล้วหนแล้ว มาแก่ตามามาเร็วยางมา น้ำใจเออน้ำใจหนแล้ว
แหม แหมแหม
กวนมูแล้วเด้ น้ำใจปวดฉี่ปวดเหี่ยวขี่เองบ่ได้อยากลุยน้ำอยากจุ่มน้ำ เป็นนักสั่นน้ำใจ ตกแรงมากับบุญไว้อยู่กับเด็กๆหยอกเล่นตัวนั้นตัวนี้ เล่นน้ำตัวนั้นตัวนี้แล้วจังค่อยเขาบ่นอนเล่นกับลูกกับเต้า
น่าพาไป
แก้วตาจ้า นั่นเห็นว่าถ้าพอเพิ่นลูกเพิ่นก็ลูกน้ำเด้ พอเพิ่นลูกเพิ่นก็ลูกน้ำถ้าพอเพิ่นลูกถ้าพอบ่ลูกก็นอนอ่อนนอนตักอยู่หั่นล่ะ นอนตักนอนเฟียถ้าพอหนีกันหนี <laughs> การกล้วยเอ้ย พ่อหนีก็หนีด้วย พ่อนั่งก็นอนตัก ขี้อ้อนคักตะ จะทำการพา งามใจไปขี้เพราะว่าเขาเป็นควายขี่ยาก เขาต้องได้ไปจุ่มน้ำไปลงน้ำไปหนองน้ำ จะเป็นควายขี่ยากดากตูนนี่หูเลยว่าปวดฉี่ห้น จะได้พานแม่งามใจไปขี่จ้า เราเลี้ยงแบบเอาใจใส่นะคะรู้นิสัยทุกตัวว่าตัวไหนเป็น นิสัยอะไรยังไงตัวไหนคิดยังไงอยู่ยังไงเราจะรู้นิสัยเขา งามใจจะขี้ยากถ้าไม่ได้ลงน้ำ
พอพาไป ปลดทุกข์
<laughs> พ่อสิพาไปปลดทุกข์ จูงไปสาน้ำแล้วเขาก็ขี่ขี่เราก็ขึ้นมาจ้ะ ไปแล้วพ่อดากตูนบุกุกนี่หูเลยพ่อปวดฉี่หลาย แต่จะว่า แม่งามใจจะเป็นควายสะอาดนะคะ เป็นควายสะอาด บ่ขี่ใส่บ้านใส่เฮียนเจ้าของ จะเป็นควายที่ว่าต้องได้ลงน้ำลงสาน้ำจังค่อยขี่ แต่เห็นตัวหนึ่งออกคอกได้ก็สิพากันงองอแต่ นิสัยเขาอะ ตัวหนึ่งออกก็งอน้ำกัน ก็วุ่นวายละ เห็นตัวหนึ่งออกคอกก็อยากวุ่นวายละ ก้านกล้วยเพิ่งจะได้ จะขวบเดือนนี้แหละจ้าแต่ว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ตัวแม่พันธุ์ทั้งหลายเหรอเด้ ความสูงเขาก็สูงซ้ำแม่พันธุ์ทั้งหลาย อายุแค่หนึ่งปีนะคะยังไม่ถึงปีดีนะคะ แต่เขาจะสูงใหญ่ สูงใหญ่ เราจะเลี้ยงเขาให้เป็นพ่อพันธุ์นะคะ เลี้ยงให้เป็นพ่อพันธุ์ดงทองฟาร์มไปข้างหน้าหาง เงาหางใหญ่หางแง่หางใหญ่ หน้าเขาก็ถือว่าใส่ได้ สายเลือดก็โอเคอยู่เป็นหลานใบหยก โต๊ะกระจายเสียงห้องอีหล่ะ สายเลือดก็คือหลานใบหยกนะคะ ความเชียงนี่ที่หนึ่งความขี้อ้อนนี่ที่หนึ่งเลยค่ะ เห็นตัวหนึ่งออกคอกก็จะฮ้องนำกันทั้งสี่ล่ะ นิสัยควายเนาะเขาเป็นสัตว์ฝูง เขาเป็นสัตว์ ที่ว่าอยู่กันเป็นฝูงเนาะตัวหนึ่งไปกับหองอน้ำกัน ห่วงกัน แกตาพวกกินเฟียงค้ำทอบอกตุ้ม <laughs> ดูดูดูแก้วตากินเฟียงน่ารักน่ารักโอ้กินข้าวใหญ่หลายลูกกินข้าวใหญ่แท้แก้วตาน้อยนะคะกว่าลงน้ำพาไปขี่พาลงน้ำไปขี่เราจะค่อยพามาใหม่รู้โตนเขาถ้าบ่พาไปเขาสิดากตูนยุ่มยุ่งสั่นล่ะถ้าภาษาเขาก็เอาขาจุ่มอ่างน้ำกิน แก้วตากินเพียงคำใหญ่หลายแก้วตามากินคำใหญ่เถอะลูกพาไปขี้เลี้ยงเอาปลาลูกเด้อจ้าควายคอกเนี่ยหูจักนิสัยเบิดทุกตัวเป็นนิสัยยังไงถ้าเขาบ่พาไปก็บ่ได้ขี่ต้องพาไปลงหนองลงน้ำพาไปขี่ปล่อยทุกข์ให้โล่งแม่งามใจคือแม่ของน้องน้ำว้าอ้าวย่านแม่
ย่านั่งกันลูก
ก็ย่านแม่งามใจเลยว้าวหนีเดี๋ยวย่านเขาโซนพาดูชีวิตเรามีเวลาถ่ายกลางคืนนะคะเราก็ถ่ายกลางคืนถ่ายความเป็นอยู่ความเคลื่อนไหวของดงทองฟาร์มความน่ารักของสัตว์เลี้ยงเรานะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ช่วยดูเนาะช่วยดูน้องน้ำว้าช่วยดูน้องๆทุกตัวช่วยติดตามว่าเด็กๆทุกตัวเจริญเติบโตแล้วจะเป็นยังไงขอบคุณทุกคนที่เบิ่งคลิปให้นะจ้าความเป็นอยู่ของดงทองฟาร์มขณะนี้เวลาสองทุ่มกว่าใกล้จะสามสองทุ่มสี่สิบกว่าจ้ะ
ยังลูกโอ้ยหัวแต่ขึ้นพอดดิหืมโอ้ไอ้การกล้วยมะยัดหลาไปแล้วสิ
<laughs> นี่ล่ะบ่หัวซามานอนมาแสดงไอ้กันกล้วยกับมาตัวมาแสดงนอนอ่อนเห็นพ่อแล้วก็อ่อนแต่ว่าถ้าเขาลูกหนีก็หนีน้ำเด้ถ้าเขามากับมาน้ำอ่อนยอมรับอยู่เขานิสัยขี้อ่อนควายของนี่นิสัยขี้อ้อนทุกตัวน้ำว่ากับขี้อ้อนแต่อ้ายมาแล้วก็แล้วไปบ่บ่มาแย่งกันคลิปนี้ก็เท่านี้ละค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนมาชมมาดูนะคะฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะน้ำว้า